โอเคนะครับ ไอ้พวกเด็กน้อยทั้งหลาย วันนี้พี่จะมาเล่นไททันกันนะครับ <laughs> ชีวิตมันเศร้า ข้าต้องไปฆ่าไททัน มันรู้สึกว่าข้าบาปไหมอ่ะทุกคนข้าบาปไหมอ่ะ ถ้าข้าไม่บาปกดไลค์คลิปนี้และกดติดตามและกดกระดิ่งให้ข้าซะ จงกด ถ้าไม่กดเป็นเกย์ อ่ะกดเล่นละ ไม่รอช้าทำเพลงนะครับท่านผู้ชม โอเคมาแล้วใช่ไหมไอ้น้อง อันนี้ข้าต้องเล่นยังไงไอ้น้อง ทำไมข้าขยับเมาส์ไม่ได้เลยไอ้น้อง เกมแกไก่เกินไปหรือเปล่าเนี่ยอ๋อมันต้องกดชิปใช่ไหมไอ้น้อง โอเค อันนี้คือเราจะเล่นยังไงไอ้น้องก็คือต้องเข้าไอ้นี่เหรอไอ้น้อง ใช่ไหมท่านผู้ชม หุย เราต้องเข้านี่ เพื่อไป ทำภารกิจกันหรือโจมตีหรือการเข้าร่วมหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้ เราจะมาทำภารกิจของเรา เพื่อให้สำเร็จเป้าหมายของเราได้ครับทุกคนว่าเราจะทำคลิปสำเร็จหรือเปล่าถ้าอยากให้สำเร็จก็ กดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้ผมอีกครั้งหนึ่งโอเคกดยังกดแล้วใช่ไหมโอเคไปกันเลยดีกว่า แล้วเราก็ เลือกแผนที่กันนะครับ ไหนดูดิ ว่ามีอะไรบ้าง งั้นผมจะเอา อันสองละกันนะ ปึ๊บ เฮ้ยเรามาเลยน้องตอนนี้เราต้องฆ่าไททันใช่ไหมน้อง <laughs> ไททันก็ไม่ได้นามือฉันหรอก <laughs> เย็ดเย็ดเย็ดโคตรเฟี้ยวอ่ะ โคตรเฟี้ยวอ่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะ เย็ดโคตรเฟี้ยว เย็ดอย่างเฟี้ยว เย็ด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 โด เย็ดโดเอาว่ะเย็ดโด เฮ้ยไททันใช่ไหมข้าต้องไปแล้วไปไป let's go let's go จ้านี่ไงน้อง <laughs> ข้าก็ทำได้เหมือนกันนี่หว่า <laughs> แกอยู่ข้างหลังข้าคิดว่าแกชนะข้าได้เหรอได้ วุ้ยวุ้ยไอ้นี่เล่นลับหลัง <laughs> มันเล่นลับหลังมันเล่นผิดคนเลยน้อง มันเล่นผิดคนแล้วจ้า มันเล่นผิดคนแล้วมันเล่นผิดคนแล้วได้ไอ้พวกนี้มันจองหองใช่ไหมมันจองหอง ข้าไปก่อนละกันข้าขอตั้งหลักก่อน <laughs> ไอ้จ้าจ้า นี่ไงน้องนี่ไงน้อง นี่ไงน้องอย่ามาดูถูกข้านะอย่ามาดูถูกมนุษย์อย่างข้า เจ้าอะชนะข้าไม่ได้หรอก ไปเร็วไปเลยจ้าไปเลยจ้า เจ้าอย่ามาหาฉัน ไม่งั้นฉันจะฟันคอแก นี่ไง ว้าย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  แกกล้าทำอะไรฉันได้ไอ้พวกนี้มันกล้าดูถูกฉันใช่ไหม ได้เลย ได้เลย มันจะ มากเกินไปแล้วนะ มันจะมากเกินไปแล้วนะไอ้พวกเจ้าเนี่ย ฮะไอ้พวกไททันทั้งหลาย จะเกินไปแล้ว <laughs> ยังไงเจ้าก็ชนะข้าไม่ได้หรอก ยะ ไว้ไว้ไว้เอื้อ เอื้อข้าไม่ไหวข้าต้องหนีก่อน ข้าขอชักมีด <laughs> มีดอะไรวะ มีดขับเติมบัตรนี่ <laughs> ทำทรงเดินเร็วนะทำทรงเดินเร็วทำทรงเดินเร็วทำทรงเดินเร็ว วิ่งก่อนวิ่งเหมือนพี่ตูน <laughs> วิ่งเหมือนพี่ตูน ไปแล้วจ้าไอ้น้อง เจอข้าแน่ไอ้ท่านหน้าโง่นี่ไง ไอ้ท่านหน้าโง่แกสู้ข้าไม่ไหวหรอกแกจงยอมแพ้ไปซะ แกก็แค่ไททันพุง อะไรพุงอ้วน <laughs> ไอ้ไททันตาโต ไอ้ไททันหำใหญ่ ไอ้ไททันอ้วน ไอ้ไททันทรงเหยียบไอ้ไททัน ใจอำมหิต ว้ายไปแล้วจ้า ได้นะไอ้ไททัน แกช่างกล้ามากนะแกเล่นกับใครมาเล่นกับข้า นี่ไง ข้าบอกแล้วอย่ามาเล่นกับข้า <laughs> ไม่งั้น แกจะตาย เอง มีโอกาสล้มข้าแต่แกไม่ล้มเอง <laughs> แกมันก็สายกันไปแล้วแหละน้องย่า วิ่งเหมือนพี่ตูน วิ่งเหมือนพี่ตูนครับไอ้น้อง วิ่งเหมือนพี่ตูนครับไอ้น้อง ทำไมจ๊ะมองอะไรทำไมอ้ายว้ายว้ายว้าย ข้าไม่ไหวแล้ว แม่จ๋าพ่อจ๋าช่วยฉันด้วย ฉันไม่กลัวเจ้าหรอกแค่นี้ฉันจะร้องไห้หาแม่ไม่ได้ ไอ้พวกสวะ <laughs> อุ้ย อุ้ยย่า ดีนะข้ารอดได้ไอ้พวกสวะแห่งเนี่ย มันชนะข้าไม่ได้หรอก ข้าไม่มีมีดแล้วเอื้อ ไม่นะ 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 จุดเอามีดยังไง มันทำยังไงกันอีน้อง ข้าไม่ไหวแน่ๆมันมาแล้วสินะ ข้าต้องรีบไปแล้วเพื่อไปเอาใบมีดอันใหม่ใบมีดคัตเตอร์มันดัดทุยคัตเตอร์บัต เฮ้ยไอ้นี่ ไปหาคัตเตอร์บัตก่อน ไป let's go วู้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  มันไม่ต้องวู้และแบบนี้ดีกว่าแจ๊ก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 เอาไม่ใจละ แต่ข้ายังงงอยู่ว่ามันเอายังไงข้างงมากเลย ข้าต้องเอาสลิงยังไงเหรอ หรือว่าต้องตาม ที่สีเหลืองไปกัน ย่า ย่า ย่าสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเอาไว้ใจเธอมาสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเอาไว้ใจเธอมาข้าไม่ยอมแค่นี้หรอกไอ้น้อง แค่นี้เจ้าก็ไม่รอดแล้ว ไอ้พวกสัตว์ไทยทั้งหลายแกจงตายไปซะแกอยู่บนโลกนี้เลย ข้าจะเป็นคนปราบพวกแกเองข้าตัวคนเดียวข้าก็ไหวล้านคนข้าก็ไหว ข้าไม่ได้โม้นะ เห็นดูไม่เต็มตาไอ้น้องนี่ไงน้อง เป็นไง ข้ายืนจ้องเลยเนี่ยหำมันเนี่ยหำ ไททัน ไอ้นี่ลองของไอ้นี่ลองของไอ้นี่ลองของกล้าฟื้นท้าทายน้ำมือของฉันเหรอ แกไม่ไหวหรอกแกจงนอนไปซะไอ้น้อง ไอ้พวกไททันแม่ลูก เด็ดฉันล่ะ ยะ ยูฮูฉันมาแล้วคนโรคจิตมาแล้วจ้าคนโรคจิตมาแล้วจ้าชอบดูหำไททันจ้า แกไม่ไหวกับแค่เลยน้อง ไม่จ้องแหละจ้องอะไร โอ้ยโอ้ยจ้าจ้า อาจ้าอาจูอาจ้าฉันไปเร็วฉันไปเร็วฉันไปเร็วเอาได้ไอ้นี่มันท้าทายอำนาจมืดของฉัน แกจงรับนี่ไปซะ โอ้ย จ้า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  ก็ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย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  แบบนี้ต้องลิงเจาะ อุ้ย ไม่ได้เอื้อ สไตล์ลิงเจาะไม่ได้ว่ะแบบนี้ต้องสไปเดอร์แมนแล้วกันสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเอาหัวใจเธอมา นี่ไงเจอของจริงของแท้แน่ๆทำโมโหทำโมโหไอ้นี่มันลอง ของเกินไปแล้วมันลองของเกินไปแล้วมันลองของเกินไปแล้วนี่ไงไอ้น้องลงไปสิน้องเอื้อ โอ้ย ไอ้พวกนี้มันช่างจะตัวใหญ่เกินไปแล้วมึงจะทำหน้าเอามาอีทำไมไอ้ไททันทั้งหลาย วันนี้แหละแกจงตายไปซะในมือของข้า ท่านผู้นี้ย่า ไม่ ข้าพูดเล่นใจเย็นค่อยๆคุยกันพี่ผมไม่ได้บุกกับพี่ครับผมหมายถึงคนอื่นครับใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ ได้ไอ้นี่มันท้าทายน้ำมือของเราอ้าวเราจะสลักมีดทำไมล่ะไอ้โง่ไอ้เง่าเอ้ย ไม่ได้แล้ว ยะ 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 ยะฟันขา ยะเอื้อ ไม่ได้แล้ว ไม่ ถึงไม่มีมีดข้าก็จะทำเจ้าให้ได้ว่ามันจะทำได้ไหม ย่า ย่า ไม่นะ ไม่ ไม่ ไอ้จ้าจ้าจ้าปล่อยฉันนะอย่ากินฉันเลยฉันไม่อร่อย ได้นี่มันลองของสินะ <laughs> จะเกินไปละ ใยแมงมุมก็สามารถทำแกได้ <laughs> แกไม่ไหวกับข้าหรอก ย่า ย่า ข้าจะปีตูดเจ้าเฮ้ยอย่ากินฉันฉันไม่อร่อยนะฉันเป็นเกย์นะ แกกล้ากินเหรอฉันเป็นเกย์นะอย่านะฉันเป็นเกย์ ไม่ได้ละแบบนี้ต้องรีบไปเอาสลิงแล้วมาจัดการไอ้พวกเกย์ไททันทั้งหลายให้หมดนะ รีบไปด่วนเลยไอ้หนู <laughs> ไอ้พวกง่าวนี่มันต้องเจอฉัน มันจะได้รู้ว่าเราเป็นใคร มันจะได้ไม่ประมาท <laughs> ไปกันฮีโร่ความยุติธรรมมาแล้ว <laughs> ข้าไม่จ้าไอ้พวกโง่ไอ้พวกง่าวนั่นไงอยู่ตรงนั้นใช่ไหมที่มันทำเรา หน้า โง่ ตีมาทำผิดคนไอ้หน้าโง่ไอ้หน้าโง่ ทำทรงแลทำทรงแลทำทรง เก่าเก่าเหรอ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 ไม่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  ไม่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 อย่าตามฉันเลย ได้ นี่มันลองของกับฉันใช่ไหม ลองของใช่ไหมหยุด หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่หยุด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  ไม่ไม่เอ้านึกว่าฟันแล้วเฮ้ยเฮ้ยฉันเป็นเกย์อย่ากินฉันเลยอ้าวได้ไม่เชื่อไม่เชื่อถ้ากินก็เป็นเกย์อ่ะนั่นไงเกย์เกย์เกย์ชัวร์เกย์เกย์เกย์ไททันเกย์ทุกคนระวังด้วยเข้ามาเล่นแบบเนี้ยไททันมันเกย์ครับทุกคนมันเกย์มันเป็นเกย์ ก็สำหรับใครที่อยากเข้าดิสผมนะครับก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปคำอธิบายได้เลยนะครับไอ้น้อง เลื่อนให้สุดมันจะเจอไอคอน Discord กดเข้ามาใช่ไหมกดยืนยันอีเมลเสร็จอ่ะแล้วพอกดยืนยันอีเมลเสร็จกด3ขีดด้านบนซ้ายมือแล้วกดไปที่ห้องรับยศกดอีโมจิแค่นี้ คุณก็จะสามารถเข้าดิสผมแล้วมาคุยกับ คนอื่นหาเล่นเกม Roblox หรือว่าเผลอๆก็อาจจะเจอผมได้นะไอ้น้อง <laughs> ไปละ จุกู